ใจเย็นดิ
โอ้สวัสดีครับพี่พงษ์
เดี๋ยวปิดเพลงก่อนนะเดี๋ยวปิดเพลงก่อน
อื้อหือโคตรเฟกเลยนะครับพี่ <laughs> เออ
ก็ เป็นสตูเล็กๆของพงนะครับถ้าเกิดใครเคยดูห้องพี่ทอมวันนี้มาดูห้องที่เป็นสตูดิโอของพงกัน
อ่าฮะ
ก็เล็กๆเริ่มจากอันแรกเลยอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าที่เป็นตู้เสื้อผ้าเก่าคือเมื่อก่อนจะใช้เก็บเสื้อผ้าพี่สาวอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็มาเก็บพวกเสื้อกันหนาวของพงบ้าง
เสื้อผ้าเมีย
เฮ้ยเสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาวแล้วมีเสื้อผ้าพี่สาวมีคนแซวว่าพงหนาวใช่ไหมอยู่ในห้องเนี้ยคือบอกเลยว่าคือห้องมันเล็กอ่ะแล้วแอร์มัน10,000
อ๋อ อ๋อ
BTU ใช่ป่ะ ก็คือหนาวจริงๆเวลาตัดงานอะไรก็หนาวก็เลยแบบพยายามใส่เสื้อกันหนาวอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็ ตรงนี้ จริงๆมันเป็น home studio ที่แบบเป็นเลโก้เยอะมากอ่ะ อย่างตู้นี้ก็คือเป็นเลโก้เกือบหมดเลย
ทำไมพี่พงษ์ไม่ซื้อตู้สวยๆมาเก็บเลโก้อะครับ
ตู้สวยๆเก็บเลโก้ เลโก้แม่งแพงกว่าตู้ไง
จะได้ตั้งโชว์ได้อะไรเงี้ยครับ
เนี่ยในนี้ก็เป็นเลโก้หมดเลยนั่นก็เลโก้เห็นใช่ป่ะเป็นเลโก้หมดเลยอะไรเงี้ยครับอันนี้เอาเท้าเตะเลยฮะ
เออเอาเท้าเตะอีกทีหนึ่งครับขออีกทีนึงครับพี่พงษ์เออให้มันดูว่าช่องเราก็ไม่ได้สุภาพเหมือนกับที่คนคิดนะครับผม
โอเคมาดูกันตรงนี้เป็นจอที่พงจะใช้มอนิเตอร์กล้องเวลาที่อัดตัวเองใช่ไหมก็คือถ้าเกิดว่าใครไม่เคยเห็นกล้องก็จะ เนี่ยจอมันก็จะเล็กแค่นี้ใช่ไหมครับเวลาเราส่องเนี่ยมันก็จะไม่เห็นรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเรามีจอใหญ่เราก็เห็นว่าเฟรมเราเป็นยังไงบ้างอะไรครับมันก็จัดเฟรมง่ายกว่า
อื ม
แล้วก็ไมค์ที่ผมจะใช้ก็เป็นไมค์ shotgun อย่างนี้เนาะ
shotgun นี่คือปืนกลใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ใช่สิเป็นไมค์แบบไมค์บูม
เออ
ก็เป็นขายกเก็บได้อะไรเงี้ยครับ
เออ
เราเป็นแบบขี้เกียจไงคนอื่นเขาจะมีแบบขาตั้งไมค์มาเซ็ตทุกครั้งเราแบบโยกเอา
อ่าฮะ อันนี้ขาตั้งนี่เท่าไหร่ครับพี่พงษ์
ขาตั้งอันนี้ 4,000 กว่าบาท
เออแล้วไมค์อีกเท่าไหร่ครับผม
ไมค์จำไม่ได้ประมาณ10,000มั้ง
หมื่นกว่าบาทมั้ง
หมื่นกว่าบาทแล้วก็ไมค์นี่ไม่ได้เสียบ USB เข้าคอมพิวเตอร์ตรงๆนะก็ต้องมี interface อีกตัวนี้ประมาณ 4,000 มั้งครับ
เออ
4-5,000 ประมาณเนี้ย
อืม
ก็ ห้องผมก็เป็น setup แบบง่ายๆเนาะก็ลำโพงมอนิเตอร์เสียงใช้ JBL ก็รีวิวไปแล้วใช่ไหมคอมพิวเตอร์เป็น iMac แต่ทีนี้ iMac เนี่ยเวลาซื้ออยากจะบอกทุกคนว่ามันไม่จบ iMac พอร์ตทุกอย่างมันอยู่ข้างหลังมันใช้ยากผมก็เลยไปซื้อ dock ของ Satechi เอามาใช้ทำให้พอร์ตเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าก็จะใช้ง่ายแล้วก็ Mac เนี่ยมัน ปรับระดับจอได้ใช่ไหมครับหมายความว่ามันแหงนได้แต่มันยกจอสูงไม่ได้เราก็เลยต้องซื้อไอ้แท่นเนี้ยมายกให้ตัวจอเนี่ยมันสูงขึ้น
ลอกกันบ้านนี้
ลอกมา แล้วก็ไอ้นี่พี่ไม่เคยพูดไงว่ามันใช้เป็น
เออ
ที่เก็บของข้างในได้ด้วย
เอออันนั้นเอาไว้เก็บ footage หรือเอาไว้เก็บอะไรอะครับผม
เอาไว้เก็บ footage แล้วก็เก็บพวกแบบบางทีไฟล์เก่าๆอะไรอย่างนี้
อ๋อที่เป็นตัวหนังสือตัวเลขอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ SSI แจกฟุตเลย
อ๋อเอ้ยไม่ใช่แล้ว
<laughs> แล้วก็จริงๆ ตอนแรกเรากะว่าเวลามี DAC เราจะเก็บในนี้มันจะได้ไม่รก
อ่าฮะ
แต่ว่าตอนนี้กำลังจะรีวิว DAC ก็เลยยังไม่เก็บเข้าไป
อื
ที่เห็นอยู่บนโต๊ะนี้ก็จะมี
ม
DAC 3 ตัวก็จะมี Topping D50
ทำไมพี่พงษ์พูดจาไม่สุภาพเลยอะครับ
DAC
ต้องพูดกินสิครับ
ไม่ใช่ อันนี้เป็น
อ๋อ
Digital Analog Converter
อ๋อ
ต้องแปลงให้
มุกอะไรเนี่ย
ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลย D90
อ่าฮะ
แล้วก็มี
ของยี่ห้ออะไรครับพี่
Topping เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็ Topping เหมือนกัน DX
อ๋อ
D อะไรอะ DX 30 Pro หรือ DX 3 Pro ไม่รู้ว่าจำชื่อไม่ค่อยได้
เออ โอเค อ๋อมีกล่องฮาร์ดดิสก์ด้วย
ใช่ก็เป็น storage แบบเก็บ footage อีกทีนึง แล้วบางทีก็มี backup ซ้อน backup เพราะว่าเวลาตัดไฟล์ 4K หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่า เวลาตัด 4K มันต้องใช้เป็น solid state drive เพราะว่าถ้าเกิดเป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุน speed มันไม่พอใช่ไหม
อืม
แล้วเวลา 4K อัดวิดีโอมา 4 นาทีไฟล์มันประมาณ6กิกมั้ง หรือ 6 นาที 4 กิกก็คงจำไม่ได้ไฟล์มันใหญ่มาก ก็เลยต้องทำ backup ไว้ แล้วก็มี backup ของ backup อีกทีเผื่อแบบเผื่อไฟล์เผื่อฮาร์ดดิสก์เสียอะไรเงี้ยครับ
ก็
ก็จะได้มี backup
ไฟล์ที่เราถ่ายกันประมาณ
100 megabit per sec
100 เมกะไบต์ per sec
100เมกะบิต
100เมกะบิต per sec ใช่ใช่
ใช่ bitrate 100เมกะบิต per sec ก็ถือว่าถ้าเป็น
ก็ คูณจำนวนนาทีแล้วหาร8
ใช่
ก็จะได้ออกมาเป็นเมกะไบต์
ใช่มันก็ใหญ่มาก ข้างหลังก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ อันนี้เป็นตู้แช่กล้องที่ไม่มีกล้องเลย มีแต่หูฟัง
โอ้โหพี่พงษ์หูฟังเทียบเลยครับผม
ของพี่ทอมเยอะกว่าครับ
ใช่เหรอครับ
อันนี้ก็เป็น
มีหูฟังอะไรที่ใช้หลักๆครับตอนนี้
หูฟังที่ใช้หลักๆก็เป็นตัว Audio Technica A50X แต่ว่าเป็นตัว Limited สีเทา ปกติเป็นตัวสีดำใช่ไหมแต่ว่าคงมีสีเทาเป็น
อื ม
Limited ของพี่ทอมก็เป็นสีแดงเนาะ
อืม แล้วส่วนใหญ่เวลาตัดงานนี่ใช้ลำโพงหรือว่าใช้หูฟังตัดครับ
ใช้ลำโพงครับ เพราะว่าเวลาใส่หูฟัง ก็จะรำคาญ ก็เลยเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบมีอะไรมาอยู่บนหัวเยอะๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยพยายามใช้ตัวลำโพงเอา
อืม
แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็น กล่องของที่เราซื้อมาใช้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็มี ฝั่งนี้ก็เป็นกล่องแบบไม่ค่อยอยากโชว์อะไรเงี้ย มันวางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อื
แต่ถ้าฝั่งนี้ก็จะวางสวยหน่อย
ม นี่ถ้าตัวรวมกล่องอย่างเดียวนี่ก็หลักล้านแล้วนะครับเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ถึง
เออ
แต่จริงๆก็หลายแสนนะ ใช่ป่ะ
อืม
ไอ้นี่ก็100,000 GH5 กับเลนส์ก็เกือบเกือบแสน เนี่ยตรงนี้ก็แสนอีกแสนละ
อืม
เห็นเยอะๆนี่
ทำไมมี iPhone เยอะจังอะครับ
ก็ทางบ้านใช้ iPhone หมดเลยครับ แล้วก็ไปจิกกล่องเข้ามาโชว์
อ๋อ อ๋อโอเค
ของตัวเองมีไม่กี่เครื่องหรอก
อ่าฮะ
อ่าฮะ
โอ้ยพี่พงษ์พี่พงษ์ข้างบนนั้นทุเรศมากเลยครับพี่
วางกองกองไว้ก่อน
อ๋อ
บางอย่างก็ยังไม่ได้รีวิวนะ อันนี้นาฬิกา นาฬิกาสมาร์ทวอช
อ่า
เรียกว่า smart ได้หรือเปล่า ยังไม่แน่ใจยังไม่ได้ลองเล่นกำลังจะรีวิวไอตัวนี้ประมาณ
อ่าฮะ
1,200 บาทมั้ง
อ่า
แล้วก็ มีอะไรอีกอะ นี่ก็ power bank อะไรเงี้ยครับ นี่กล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้แพงมาก เป็นตัวเลโก้ข้างใน
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
กล่องนี้ประมาณรวมมูลค่าทั้งหมดในนี้ประมาณ10,000
โห
คืออย่างตัวนี้มัน300แต่ว่าบางตัวมันแบบพันกว่าบาทอะไรเงี้ยครับ ก็จำอย่างตัวเนี้ยขึ้นไปเกือบเกือบ2,000แล้วมั้ง
อืม
ตัวนี้แพงหน่อย แล้วจริงๆก็แบบมีอีกเยอะ แต่ว่าก็ไม่ได้เอามาโชว์อ่ะ เพราะว่า
อืม
ขี้เกียจแกะ
ทุกคนรู้แล้วนะครับว่าเวลาถ้าเกิดมาบ้านพงเราต้องเอาอะไรกลับ อ่า
ตรงนี้ก็เป็นของที่ถ่ายรีวิวอะไรเงี้ย
โอเค
คือโต๊ะตัวนี้ผมจะใช้เป็นโต๊ะรีวิว หรือว่าเป็นโต๊ะทำงานสำรองอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จะแบบ เราบางทีก็จะเลื่อนไปตรงนู้นเลื่อนมาตรงนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นโต๊ะที่ขยับได้แต่ตัวนี้จะไม่ขยับเลย
อืม
ส่วนเก้าอี้ก็ มี2ตัวเนาะ เก้าอี้ง่อยๆตัวหนึ่งกับเก้าอี้แพงๆตัวหนึ่ง
อ่าฮะตัวนี้ก็ไม่ง่อยมากนะครับตัวนี้ก็หลายพันอยู่นะ
ไม่ตัวนี้พันกว่าบาท
ใช่เหรอไม่ใช่ของไอเกียเหรอ
อีเกียตัวนี้พันกว่าบาท
อ้าวเหรอ
ใช่ซื้อมาแบบไว้ใช้เล่นๆอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยถ้าไม่ได้ตัวนี้ก็คงปวดหลังตายไปแล้ว
ตัวนี้คอซึม
ใช่โคซึมก็ 40,000 กว่าบาท
อันนี้มันแบบ อันตัวสูงใช่ไหม
ตัวสูงแต่ว่าไม่เอาที่พักแขนมา
อืม
โคซึมเวลาจะซื้อก็เลือกได้นะครับว่าจะเอาที่พักแขนแบบไหน แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาจะลดแบบไปมั้งเมื่อก่อนมันมี4
อ่าฮะ
ตอนนี้เหลือ3หรือ2ไม่แน่ใจถ้าใครสนใจก็ลองถามที่โชว์รูมดูดีกว่าครับ
อืม อืม เออ นั่นหูฟังอะไรครับนั่นอ่ะ
อันนี้เหรอ อันนี้หูฟัง Lenovo จะบอกว่าอันนี้เสียงดีมาก
อ๋อ
ตกใจมากไม่เคยรู้มาก่อนว่า
เขาจ้างมาแพงใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> ไม่อันนี้เสียงดีจริงๆ อันนี้เสียงดีจริงๆ
เออ
เสียงดีแบบไม่คิดว่า Lenovo จะทำหูฟังได้เสียงดี
อืม
เสียงดีจริงๆ แล้วก็ มันมีไมโครโฟน 6 ตัว ใช้คุยโทรศัพท์ค่อนข้างโอเคนะ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
โอเค
แล้วก็อันนี้เป็นจอยเล่นเกมที่ซื้อมาแล้วเคยเล่นเกมไปครั้งเดียว
อ่าฮะใช่ครับอุตส่าห์ฝากผมซื้อมาจากภูเก็ตด้วย
ใช่ ตอนนั้นมันถูกไง ก็
เออ
แล้วนี้ก็เป็น softbox ที่ซื้อมาแต่ยังไม่เคยใช้เลย
เออไฟอ้าวขายของหน่อย
ไฟอันนี้เป็นไฟสตูดิโอของ Nice Photo ซื้อจากร้านเทพแกดเจ็ตครับ
อ่าฮะ ครับผม
ในกรุงเทพใช้เวลาส่งไม่ถึง2ชั่วโมงครับ โอนเงินเสร็จไม่ถึง2ชั่วโมงของจะถึงบ้านคุณ
อ่า อืมโอเคนะครับก็ซื้อได้ที่เทพแกดเจ็ตนะครับผม ไหนไหนเออ เลโก้ที่แพงที่สุดในห้องตัวไหน
เลโก้ที่แพงที่สุดในห้องตอนนี้น่าจะเป็นกล่องนี้ประมาณ10,000
โหพี่พงษ์ สุดยอดมากเลย
คือเลโก้ตัวนี้เป็นปราสาทของวอลต์ดิสนีย์ใช่ไหม
อืม
ปราสาทมิกกี้เมาส์แล้วก็มีรถไฟที่มีชุดมอเตอร์วิ่งบนรางได้จริงๆแล้วก็มี minifig เป็นมิกกี้เมาส์กับมินิเมาส์ ซึ่งไอ้ minifig คู่นี้จริงๆพงมีซื้อเก็บไว้ต่างหากด้วยนะคือไม่ได้แกะจากกล่องเดี๋ยวเอาให้ดู
อืม
อันนี้เรามีเป็นแบบ เป็นซีรีส์อ่ะ เดี๋ยวเอาออกมาก่อนนะ จะมีเป็นอย่างนี้
อืม
ในนี้ก็จะมี
จับโฟกัสไม่ได้เลยครับเอ้ยไม่ใช่พูดเล่น
จริงเหรอ
<laughs> แหมนี่มันกล้องโซนี่นะไม่ใช่กล้องพานาโซนิก จะได้มาจับโฟกัสไม่ได้อ่ะนี่ปึ๊บได้ไหม
นี่
ไม่เข้าเว้ย ไกลไปมั้งอ่ะโอเค
คือในนี้ก็จะมีมิกกี้เมาส์5คู่ที่แบบไม่เหมือนกันเลยเป็นมิกกี้เมาส์กับมินิเมาส์ที่เลโก้ออกมาทั้งหมด5คู่ก็เก็บไว้ครบเลย
อ่าฮะ
แต่ว่าไม่ได้โชว์ไงขี้เกียจก็
อืม ซื้อมาเก็บว่างั้นเถอะซื้อมาเก็งกำไร
ใช่ซื้อมาเก็บ ก็ไม่รู้ราคาขึ้นหรือเปล่าถ้าราคาขึ้นก็เก็งไปราคาไม่ขึ้นก็ไว้ตอนแก่ค่อยเอามาเล่น
อ่าฮะ พี่พงษ์เป็นคนไม่ค่อยมีเขาเรียกอะไรอะ ความ sentimental กับสิ่งของเท่าไหร่นะ
แปลว่าอะไร
คือ ถึงเวลาขายก็ขายได้
ใช่ใช่เรา
ใช่ไหม
เราไม่ค่อยอยากอยู่กับของเยอะๆไง
เออ
เออต้องมาปวดหัวดูแลอะไรเงี้ย
อืม โอเค เลนส์ตัวไหนครับที่ใช้บ่อยสุด
เลนส์ที่ใช้บ่อยสุดจริงๆพงเป็นคนที่มีเลนส์น้อยมากนะคืออุปกรณ์ถ่ายพงอ่ะมีน้อยมาก กล้องมี Panasonic GH5 ตัวเดียวใช่ไหม เลนส์พงใช้ Olympus 12-40
แต่ก่อนพงมี G7 ด้วยไม่ใช่เหรอขายไปแล้วเหรอ
ใช่แล้วก็อีกตัวเป็น 15 1.7 เลนส์ fix ของ Pana เนี่ยพงใช้แค่นี้เองเวลาถ่าย
อืม อืม
มีอุปกรณ์น้อยมากในห้องพงก็อุปกรณ์น้อยห้องก็เล็กๆ
มันพี่เลนเยอะมากแต่ก็ใช้น้อยมากเหมือนกัน
ใช้หลักๆก็ส่วนใหญ่คนเราใช้หลักๆก็ 2-3 ตัวไหมไม่ค่อยเกินนี้
อืม เพราะเราก็ถ่ายที่เดิมๆนะ
ใช่เราก็ถ่ายที่เดิมๆเราไม่ค่อยได้ออกข้างนอกหรอก
อ่าตรงนี้มีกล้องอีกตัวหนึ่งด้วย
อันนี้เป็นกล้องตัวเล็กที่พงใช้แบบบางทีออกไปข้างนอกเราไม่อยากถือกล้องใหญ่ไงก็ใช้กล้องตัวเล็กไป
อืม
snap เก็บอะไรนิดๆหน่อยๆก็พออะไรอย่างนี้
อ่าฮะ แล้วจอนั่นเอาไว้ดูหนังโป๊เหรอครับ
ใช่ครับทุยจอนี้เอาไว้มอนิเตอร์เหมือนกัน
อืม
เวลาเราตั้งกล้องจากข้างหลังเราใช่ไหมเราไม่เห็นเฟรมอ่ะแล้วก็ไม่เห็นว่าโฟกัสมันเข้าหรือเปล่าเราก็จะต่อสายมามันจะมี
อืม อื
input เป็น HDMI ใช่ไหมเราก็เอามาตั้งหลบข้างๆอะไรเงี้ยตั้งอ่ะสมมุติว่ายิงกล้องมาจากข้างหลังเราก็ตั้งหลบข้างๆอย่างนี้
ม อ่าโอเค
มันก็ไม่เห็น มันก็เป็นอุปกรณ์ที่แบบที่คนถ่ายวิดีโอจริงๆควรจะมีนะส่วน
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยเพราะว่า ยังหาตัวทดลองไม่ได้ คือเราทำทดลองไปแล้วแต่ fail <laughs> ก็เลยยังไม่รู้
อ๋อ
จะรีวิวยังไง แต่อธิบายตรงนี้เลยก็ได้ อันนี้เป็นหลอดไฟ UVC UVC มันมีฤทธิ์เอาไว้ฆ่าพวกแบคทีเรียกับไวรัสได้
อ๋อเหมือน UBC ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่า
<laughs> มุกอะไรเนี่ย
โอเค
แต่ไอ้นี่เวลาใช้ห้ามโดน เรียกว่าอะไร เวลาเปิดไม่ให้แสงโดนสิ่งมีชีวิต เพราะว่าแสง
อืม
UVC มันจะทำให้เซลล์เนี่ยเกิดการ mutant ได้
อ๋อ
เวลาเปิดเครื่องมัน
ถ้างั้นพงก็อยู่ได้ดิเพราะพงเป็นของตายเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ตับนี้ดี เดี๋ยว โอ้หลุดเลย ไอตัวนี้เวลาเปิดเรากดเปิดไว้ แล้วมันจะนับถอยหลัง 30 วิ เราก็ออกไปนอกห้องปิดไฟปิดห้องให้เรียบร้อย แล้วพอครบครึ่งชั่วโมงมันจะปิดเครื่องเอง
<laughs> อืม
แล้วเราก็เข้ามาในห้องได้ แต่ว่าเท่าที่พงลองใช้มาเหมือนชาร์จแบตเต็มแล้วจะใช้ได้1รอบมั้ง
โอเค
แล้วก็จะใช้รอบต่อไปก็ต้องชาร์จใหม่
อ๋อ โอเค
แต่ว่าไม่กี่ร้อยอ่ะ300มั้ง
อ่าฮะ
โอเค เดี๋ยวลองทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูแล้วกัน
ครับผมเผื่อจะไว้ฆ่าตัวเองนะครับผมเอ้ยฆ่าเชื้อโรค
ใช่ ก็ช่วงนี้ก็คนเขาฮิตเอามาฆ่าเชื้อโรคมือถือกันใช่ไหม
อืม
คือมันจะมีกล่องอ่ะ มีแบบกล่องด้วยใส่มือถือแล้วก็ปิดกล่อง อันนั้นไม่2,000 กว่าบาท แต่ซื้อเนี่ย300 กว่า แล้วก็หาลังกระดาษครอบก็ได้เหมือนกัน
อืม
อ่ะ ง่ายๆครับ
โอเคครับผม มีอะไรโชว์เพื่อนอีกไหมครับเนี่ยไอ้ลำโพง
ลำโพง อันนี้เป็น
เออ
ไวนิลที่ไม่มีไวนิล
อ่าฮะไวนิลเกย์ฮะ
<laughs> ไวนิลคือแผ่นดำไวนิลคือแผ่นดำใช่เวลาเปิดเครื่องเราก็คลิกตรงนี้ลงมา
เออ อื
แต่ว่าเวลาเล่นจริงๆ
ม
Play by TS card.
เฮ้ยเงียบๆดิ
เออ
เวลาเล่นจริงๆ เราเลือก Input ได้เป็น SD card เป็น Bluetooth แล้วก็เป็น 3.5 มิล
มีการดูโพยข้างหลังด้วยนะครับ
<laughs> นึกก่อนดีนึกก่อน
<laughs> ตั้งแต่ซื้อมานี่ได้เปิดเล่นบ้างหรือยังครับ
เปิดเล่นครั้งแรกว่ามี Input อะไรบ้าง แล้วก็เอาไว้ประดับฉากเฉยๆ
เออโอเค
แล้วก็นอกนั้นก็โคมไฟอีเกียอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรเยอะอ๋อมีอีกอันนึงที่อยากโชว์เมื่อกี้คือจริงๆพงเป็นคนเล่นเลโก้ชอบเก็บ
อ่าฮะ
minifig พวกเนี้ย
อ่าฮะ
อันนี้เป็น minifig ตัวใหญ่แต่ทำจากไม้
อืม
เป็นของเล่นเลโก้ที่ทำจากไม้ ชิ้นแรก ในรอบกี่ปีไม่รู้อ่ะ เฮ้ย จริงๆอันเนี้ย
ไม่เผื่อมันจะมีเลขออกไง
อ๋อมีเลขออกมา
เออ
จริงๆหลายๆคนไม่รู้นะว่าบริษัทเลโก้เมื่อก่อนคือตอนแรกเลยเขาทำของเล่นจากไม้ทั้งหมด
อื
แล้วเขาก็เพิ่งมาเปลี่ยนยุคทำจากพลาสติกขึ้นมาแล้วก็บริษัทก็เลยเติบโตทั่วโลกแต่ว่าตัวนี้เขาทำฉลองอะไรไม่รู้แหละจำไม่ได้แต่เขาก็เลยกลับมาทำเป็นไม้อีกทีหนึ่งอ่ะก็เลยไปตามเก็บมาไอ้ตัวนี้ประมาณ
ม อืม
4-5 พันมั้ง
อืม
ก็ไม่ถูกนะก็ไม่ถูก
ไม่ถูกนะกระเป๋าข้างล่างก็ไม่ถูกครับ
กระเป๋าข้างล่างก็ Peak Design ก็เวอร์ชันแรกแหละ แล้วก็อันนี้เขาเรียก
อืม
MOC
ย่อมาจาก
ไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่า
อ่า
MOC คือเป็นเลโก้ที่เราอ่ะไปหา part มาต่อเองอันนี้เราก็ต่อเป็นโปเกมอนใช่ป่ะ 3ตัว
อ๋อนี่คือต่อเอง
ใช่
แล้วไปดูแบบเอาป่ะ
มีคนแจกแบบอยู่ในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนเขาก็ออกแบบเองมันจะมีโปรแกรมเอาไว้ออกแบบแล้วก็ถ้าเกิดเราออกแบบเสร็จแล้วเราชอบเราก็ไปหาซื้อ
อ๋อ อืม
part ได้ เวลาจะซื้อ part เลโก้ที่เป็นแบบเอามาต่อเองนะครับเว็บชื่อ
อืม
Bricklink ก็ไปซื้อ part มาได้
เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ครับ
ก็ Bricklink เป็นเว็บที่ร้านเลโก้จากทั่วโลกจะมาขายมีทั้งเป็นกล่องมีทั้งเป็น part เราก็ซื้อเสร็จโอนเงินผ่าน PayPal เขาก็จะส่งมาให้เรา
มีอเวนเจอร์ด้วยนี่ทำไมซ่อนไว้อะ
Avenger ก็นี่ก็ Avenger นี่ก็ Avenger
ไม่ไม่อันบนอ่ะอันบน
อ๋อใช่เพราะว่าเป็นกล่อง Avenger ล่าสุดที่ได้มาแต่ยังไม่ได้แกะ
อันนี้ใช่ที่พี่อยากได้ปะ ที่มีผู้หญิงอะ
วันด้าเหรอ
เออ
ไม่ใช่กล่องนี้
อ๋อ
กล่องนี้มีตัวนี้ กล่องนี้มีตัวนี้แต่ว่าเราก็ กินอะไรไม่ได้ กล่องนี้มีตัวนี้นี่
อ
เป็นไอรอนแมนที่เป็นผู้หญิงอะเป็นเปเปอร์พอส
ื ม โอเค อ๋อ โอเคครับผม ถ้าเกิดมองไม่เห็นก็ให้พงไปใส่ถ่าย insert เอานะฮะ
<laughs> แล้วก็มีอันนี้เลโก้สั่งมาทำให้พี่หลาม
อืม
พี่หลามชิโกไอทีอะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยไม่เห็นมีของกูบ้างเลย
ทรงหัวทรงพี่มันหาไม่มี มันหมดพอดีมันหมดอยู่
อ่าโอเค นี่คือทำเองเหรอ
ก็คือมันมีขายเป็น part เป็นหัวเป็นผมแล้วก็ซื้อมาแล้วก็ประกอบเป็นตัว
อ๋อ โอเคสุดยอดมากเลย
มาห้องแม่งไปเหมือนห้อง tech เลยห้องเลโก้ล้วนๆ
มีอะไรโชว์มีอะไรโชว์อีกครับเนี่ย ขาตั้งขาตั้ง
เฮ้ยไอ้ผ้าที่เก็บไปเมื่อกี้ถ่ายเห็นมาแล้ว
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ยังไม่เห็น ผ้านี้มีไว้ ทำอะไรให้ถ่าย
ซับเสียง
ไม่ใช่ บางทีน้ำแอร์หยดก็คือขี้เกียจเช็ดไงหยดลงมาก็ลงผ้าแล้วก็จบเลย
โอ้ พูดซะแบบว่าตื่นเต้นเลย
<laughs> คือไอเนี้ยบางทีแบบ3 เดือนหยดทีนึงอ่ะจะหยดวันไหนก็ไม่รู้ก็เลยแบบอ่ะวางไว้ดีกว่าส่วนขาตั้งใช้ของ
อืม อืม
Manfrotto BP Life
นะฮะ คำถามคือซ่อมมากี่รอบแล้วครับผม
ซ่อมมา1รอบครับส่วนอีกรอบนึง
<laughs>
<laughs> ยังไม่ได้เอาไปทำอะไรแต่ว่าก็เขาก็บริการดีนะมีตัวนี้ก็เอาไปหยอดน้ำมันมารอบนึง
อืม
ตัวนี้ก็เป็น Magic Arm
อ๋อไปหยอดน้ำมันมาได้ด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่ามันฝืดก็เอาไปให้เขาเขาก็หยอดน้ำมันแล้วเราก็เอากลับได้เลย10 นาทีเสร็จมั้ง
เออ ของพี่ขี้เกียจถอดเลยเพราะว่า
ของพี่ฝืดแล้วเหรอ
ไม่ฝืดไม่รู้
ของพวกมันฝืดเพราะว่าตอนแรกที่วางอ่ะวางเสร็จแล้วแอร์มันลงตรงข้อต่อพอดี
อ๋ออ๋ออ๋อ
แบบระวางทิ้งไว้หลายเดือนมันก็เลยฝืด
แต่ของพี่อาจจะไม่รู้หรอกว่าฝืดหรือเปล่าเพราะว่ามันก็อยู่ท่าเดิมเกือบตลอดไง
<laughs>
อ๋อมีอันนั้นเขาเรียกอะไรนะ
อันไหน
เออ
เนี่ยเหรอ
เออ
อันนี้เรียกปีเสีย
ผีเสียใช่ไหม
ใช่ปีเสียก็เป็นแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เป็นความเชื่อของจีนอ่ะว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงเขาเราดูแลเขาเขาจะนำพาโชคลาภมาให้เราอะไรอย่างเงี้ย
อืมนี่ของเล่นเยอะมาก
นี่
มีพิกซี่ด้วย
อ่ะอันนี้ จริงๆเราตั้งไว้เพื่อชาร์จแบตอย่างเดียวเลย
อืม
สังเกตว่าก็จะมีที่ชาร์จแบตแบบมี charger ใช่ไหมมีปลั๊กแล้วก็มีแบตเตอรี่เยอะแยะเอาไปชาร์จแบต
อืม อืม โอเค
หมดแล้วห้องหมดแล้วนอกนั้นก็เป็นของเป็นกล่องกล่องเปล่าๆที่ตั้งๆมั่วๆทิ้งไว้
มีอะไรครับ โอ้โหก็เยอะเหมือนกันนะครับพี่พงศ์
ก็
วันนี้ขอบคุณมากเลยครับที่ ให้แวะมาเยี่ยมห้องพี่พงศ์นะครับผม
ปกติก็อยากมาก็มาอยู่แล้วเนี่ย
เอาเหรอไม่ก็พาคนดูมาเยี่ยมด้วยไง
อ๋อโอเคโอเค
เออมีอะไรจะฝากถึงคนดูหน่อยไหมครับ
ก็ เหมือนเดิมครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าไม่ชอบฝากกด subscribe ด้วย
ฮะ <laughs> อะไรนะ
โอเคป่ะคือคนอื่นเขาบอกว่าถ้าชอบกดไลค์กด
เออ
subscribe ของเราถ้าไม่ชอบก็กด subscribe ด้วย
ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ด้วยไหมครับผม
ไม่ต้อง เดี๋ยวโดนตีน
<laughs> เออโอเคแป๊บนึงนะขอกลับหน้าจอมาคุยด้วยกันหน่อยดิ ทาดานก็ไปก่อนแล้วกันนะ
โอเค
คลิปนี้เดี๋ยวให้พงตัด
คลิปนี้มีแค่นี้ ไม่เอาไม่ตัด
เฮ้ยต้องตัดดิคลิปพี่พี่ยังตัดเลย
ใช่เหรอวะ
<laughs> ใช่คลิปห้องกูตัดไง
อ๋อโอเคโอเค
โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ